คุณผู้ชมครับบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นถนนบางนาตราดกมที่สิบหกเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกุมเอเย่นยาบ้าได้นะครับและเป็นจุดเดียวกันที่ผู้ต้องหานั้นเผารถของกลางทิ้งเพื่อทำลายหลักฐานซึ่งเป็นอาวุธปืนที่ซุกซ่อนอยู่ในรถครับ
นายไกรวิทย์กันดา นายชาติชายบุญตา นายอนันต์ปาสลุง สามผู้ต้องหาในคดียาเสพติด ถูกเจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด จับกุมพร้อมของกลาง เป็นยาบ้า สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เม็ด ยาไอซ์ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม กรัม รถเก๋งสองคัน ปืนสั้นกึ่งออโตเมติกขนาด สิบเอ็ด มอมอ หนึ่งกระบอก พร้อมกระสุนปืน สิบเอ็ด นัด อาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มอมอ หนึ่งกระบอก และอาวุธปืนยาว เอส เค สามสิบสาม ขนาด ห้าจุดห้าหก หนึ่งกระบอก พร้อมปลอกกระสุนอีก ห้าสิบสี่ ปลอก
ตรงนี้เนี่ยเป็นคนเก็บยา นะครับ แล้วก็ส่งยาให้กับกลุ่มผู้ค้ารายกลางผู้ค้ารายย่อย ตามคำสั่งของคนที่อยู่ในเรือนจำนะแต่ตอนนี้เนี่ย
ว่าเฮียอยู่ในเรือนจำแห่งหนึ่งให้นำยาบ้าไปส่งให้ลูกค้าโดยได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาท ทำมาแล้ว สาม ครั้ง ส่วนนายอนันต์และนายชาติชายให้การว่าเป็นผู้นำอาวุธปืนมาจากอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากคนชื่ออ้ำ รู้เพียงว่าอยู่ที่จังหวัดลพบุรี เพื่อนำไปส่งที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งยังระบุสถานที่ไม่แน่ชัด และกำลังรอคำสั่งเพื่อนัดหมายกัน แต่มาถูกเจ้าหน้าที่ปิดล้อมจับกุม จึงได้โทรศัพท์ไปหานายอ้ำ และได้รับคำสั่งให้เผาของกลางเพื่อทำลายหลักฐาน
คุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องของคดีนั้นตำรวจได้แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษเพื่อจำหน่ายและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป